Cello Check Point ในวันนี้นะคะ คือการเช็คว่า Position 1 ของเราเนี่ยวางถูกต้องหรือเปล่า เมื่อไหร่ที่เราไม่มีสติกเกอร์แล้วเนี่ย เราจะเช็คยังไง วิธีของครูซอยนะคะ อันที่ 1 ถ้าไม่เปิด tuner เราเช็คกับสายเปล่า นิ้ว Position 1 สาย D คือตัว G หรือตัวซอน อันนี้ก็คือสายซอน เราจะหาให้เจอได้ยังไง เราวาง เราเช็ค พร้อมกับสายเปล่า ว่าตรงหรือเปล่า ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ หาให้เจอใหม่ เมื่อเราคิดว่า เฮ้ย ตรงแล้วแหละ จำความรู้สึกนี้ไว้ เรากางแขนออก แล้วเราพับเข้ามา วางโบ เพี้ยนไม่เพี้ยน เดี๋ยวรู้กัน อุ๊ย ดีขึ้น กางแขน พับเข้ามา วาง กางแขน พับเข้ามา วาง กางแขน พับเข้ามา อันนี้เราทำซ้ำๆเลย เบื้องต้นนะคะ พยายามทำฝึกบ่อยๆ เพื่อที่กล้ามเนื้อจะได้รู้ว่า เฮ้ย มันวางตรงไหนกันแน่ แน่นอนฝึกตอนแรกๆ มันจะเป็นอย่างนี้ เพี้ยน ไม่เป็นไร ใกล้เคียง เอาใหม่ เพี้ยน ไม่เป็นไร เอาใหม่ มันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ข้อสำคัญ เมื่อเพี้ยนแล้วเราไม่เอาแล้ว ไม่ทำแล้ว อย่าทำอย่างนี้ ไม่ทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าอะไร ถ้าเราท้อแท้เมื่อไหร่เนี่ย เราจะไม่อยากทำ ฉันทำไม่ได้หรอก อย่าคิดนะคะ ครูซอยขอแชร์นิดหนึ่ง ครูจะมีสองคำศัพท์ที่ห้ามใช้ในห้องเรียนครูซอยคือ 1 ยาก 2 ทำไม่ได้ เมื่อไหร่ที่จะพูด2คำนี้เนี่ย ห้ามพูดในห้องครูซอยเด็ดขาด ให้เปลี่ยนเป็นว่าเราจะไปฝึก เฮ้ย อันนี้ยาก ไม่เอา เฮ้ย อันนี้เราจะไปฝึก มันเปลี่ยนความคิดของเรา แล้วเราเชื่อว่าถ้าเราฝึกเราทำได้แน่นอนนะคะ แน่นอนอันนี้อาจจะใช้เวลา 30 รอบถึงจะตรงนะครูก็ไม่ได้ตรงตลอดเวลา แต่เมื่อไหร่ที่เราฝึกซ้ำๆ จำได้แล้ว 30 รอบก็ตรงทั้ง 30 รอบ ฝึกทุกวัน ทำทุกวัน ดีขึ้นแน่นอนค่ะ